ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่อง Fishing by Style WS ครับวันนี้ก็ ไม่ได้มา test รอกนะครับไม่ได้มา test รอกที่ว่าติดหน่วงแม่เหล็กนะครับแต่จะมา รีวิวให้ เพื่อนๆได้ดูเหยื่อปลอมนะครับพวกเหยื่อยางพวกตัวหนอนพวกปลายางปลาซิวหรือเหยื่อหนอนอะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นค่ายใหม่นะก็ไม่ใหม่นะครับอันนี้เป็นค่ายของคนไทยอ่ะซึ่งเขา ส่งมา เป็นสินค้าแนะนำนะครับเขาส่งมาให้ ทางแอดมินช่อง ได้ ทดลอง test ดูนะครับ ก็เนื้อยางดีนะครับนิ่มแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหางโบกนะครับหางโบกปลานะครับควรมีติดไว้นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาโฆษณาขายนะครับซึ่งเป็น ของริปรอยนะครับริปรอยบริษัทอีพิกเกียนะครับ Made in Thailand นะครับตัวนี้ ซึ่งเขาส่งมาให้นะครับเนี่ยเป็นสินค้าตัวอย่างซึ่งจริงๆ แอดมินทางช่องก็ ว่าจะรีวิวให้ บริษัทไปนานแล้วละครับ แต่พอดีว่ามันไม่มีเวลาครับวันนี้ก็จริงๆว่าจะตั้งโต๊ะแล้วครับ พอดีก็ไม่ได้ตั้งไม่มีเวลา อันนี้เป็นรายการสินค้านะครับซึ่งจริงๆก็ต้องขอขอบคุณ ทางบริษัทนะครับ เหยื่อมาให้เป็นอภินันทนาการ จากทางบริษัทนะครับเป็นใบเบิกอันนี้เป็นใบเบิกซึ่งก็มีรายการนะครับเป็น Boom Black Shad เป็นรหัสสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงควรติดไว้นะครับสายเหยื่อปลอมครับ ไปที่ไหนไม่เคยแห้วครับเหยื่อพวกนี้ ก็จะมีตัวเบ็ดมาให้นะครับซึ่งเป็นเบอร์1แล้วก็ 1O แล้วก็เบอร์2ตะกั่วก็จะมี3ไซส์มาให้นะครับ2กรัม ตัวถ่วงนะครับตะกั่ว2กรัม3กรัม5กรัมนะครับตัวนี้ ซึ่งเหยื่อก็มิติเหยื่อ น่าจะอยู่ประมาณ5กรัมนะครับ3กรัมอะไรประมาณนี้แหละซึ่งจริงๆผมก็ยังรายละเอียดยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่แต่ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็น ปลอมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตกปลานะครับ ก็ควรจะ เล่นสายเหยื่อปลอมไว้บ้างแก้เครียดคือตกทุกอย่างนะครอบคลุมคำว่าตกปลานี่วันนี้เราจะมาแนะนำเหยื่อนะครับ เหยื่อซึ่งเป็นค่ายของคนไทยครับนี่ครับ เป็น ของ EpicRiproy นะครับ Riproy ซึ่งตัวนี้ทางบริษัทส่งมานะครับ ส่งมาให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับตรงนี้คือเราก็เลยจะประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆควรมีติด ชุดอุปกรณ์ตกปลาไว้นะครับตัวนี้คือถ้าติดไว้รับรองไม่มีแห้วครับ ซึ่งเหยื่อก็จะมีมากมายหลายชนิดมากเลยนะครับ เป็นเหยื่อยางนะครับเหยื่อยางตัวหนอนตก Texas rig ประมาณนี้นะครับนี่อย่างตัวที่ผมผูกนี้นะครับ ตัวที่ผมผูกนี้ ไม่ทราบว่า จำชื่อ ถูกหรือเปล่ารู้สึกจะเป็น yellow ตัวนี้ tiger หรือยังไงเนี่ย ตะกั่วนี่3 กรัมนะครับส่วนในลูกปัดตรงนี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่สำหรับผมใส่นะครับผมใส่ กันมันสีกับสายหน้าสาย shock lead ซึ่ง วันนี้ เราก็จะมา test ให้ดูนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้มันไม่ใช่ บ่อตกปลานะครับตรงนี้มันเป็นสวนล่องสวนแก้วมังกรซึ่งจริงๆมันก็มีปลาแหละแต่มันก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นเพราะว่าตรงนี้ เราปล่อยพวกปลาตะเพียนนะครับ มันจะมากัดเหยื่อยางมันก็กระไรอยู่ <laughs> น้ำหนักดีครับอันนี้คือผมใส่แค่3 กรัมนะครับตะกั่ว3 กรัมบวกกับเหยื่อยางก็น่าจะอยู่ประมาณ5 หรือ 6 กรัม ก็พอดีครับสำหรับปลาช่อนอ่ะ ถ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ ไม่เหมาะเท่าไหร่ ตามที่ผมดูอ่ะ เนี่ยเราทอยเหยื่อก็ได้น้ำหนักดี โน่นนะครับเพื่อ 20-30 เมตรอ่ะ แต่จริงๆมันก็มีปลาช่อนนะครับเพื่อนตรงเนี้ย แต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ซึ่งในคลิปนี้เรา ยังไม่ได้ออก ภาคสนามจริงนะครับอันนี้คือเรามา ประชาสัมพันธ์เพื่อนๆให้รู้สำหรับแบรนด์ EpicRiproy กันก่อนนะครับสำหรับแบรนด์คนไทยนะครับฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับซึ่งจริงๆเพื่อน ผม หลายๆช่องครับ ก็ใช้ EpicRiproy นี่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับถ้าเกิดใครซื้อไปก็ ทางบริษัท น่าจะมีสติกเกอร์ให้แปะกล่องอุปกรณ์กล่องอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาจะมี QR code นะครับให้สแกน ตัวนี้มาจากตะกั่วนะครับตะกั่วเคลือบ ทองเหลืองนะครับของ Riproy 2 กรัม ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ2กรัม วันนี้ที่เรามาแนะนำนี่เราใช้อุปกรณ์เดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ก่อน อันนี้ไม่ใช่โปรโมทประชา ใดๆนะครับ แต่เราจะให้รู้ว่าเราใช้อุปกรณ์แบบนี้ วันนี้ใช้ Shimano นะครับ Shimano Nexave 2005 สายก็จะอยู่ประมาณ 0.8 หรือไม่ก็ PE1 อยู่ประมาณนี้ สายช็อคหน้าก็อีตัวนี้ผมใช้ตกปลากระพงนะครับ มันจะใหญ่หน่อย ก็อยู่ประมาณ 40 ปอนด์สายช็อคหน้า เป็น fluoro นะครับ คันก็จะเป็นFenwick Eagle GT นะครับ Fenwick Eagle GT ยาว6ฟุต6ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งจะเหมาะกับเหยื่อประมาณนี้นะครับ weight ก็อยู่ประมาณ 86 นะครับ ควรอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตะกั่วประมาณ 2 กรัม 3 กรัมเนี่ยจะตีได้ดีมาก เนี่ยครับเพื่อนอันนี้ไม่ได้ตีนะครับ อันนี้คือทอย เพราะว่าเราตีไม่ได้ครับ ข้างบนมันติดหลังคา นี่เป็นหลังคา แต่ถามว่า ไม่เห็นมีปลากัดเลยก็ วันนี้ไม่ได้มาตกปลาให้ดูนะครับ วันนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นบ่อเลี้ยงปลาตะเพียนอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้ก็เก็บแก้วมังกรด้วยนะครับ ดูแก้วมังกรครับสวยๆเลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ วันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปหมดเลย <laughs> ทั้งแก้วมังกรทั้งเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ตกปลานะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนสนใจถ้า หาช่องทางสั่งซื้อติดต่อไม่ได้ก็ทักมาได้ครับ ทักมาได้เดี๋ยวผมจะใส่ เบอร์โทรรายละเอียด ช่องทางติดต่อไปให้ใต้ลิงก์ ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปแล้วผมจะมีลิงก์ สั่งซื้อโดยตรงจากบริษัทให้ ฝากไว้ด้วยนะครับ EpicRiproy นะครับ ซึ่งมีเหยื่อยางหลายๆ ขนาดตกปลาช่อนตกปลากระพง ตกได้หมดแล้วครับ มีแล้วแต่เราจะเลือกใช้ ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วย นานๆเจอกันที ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการตกปลานะครับ วันนี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเวลาว่างผมจะออกไปหาตกปลาล่าไอช่อนให้ดูนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะมีคลิปให้ดูครับสวัสดีครับเพื่อน พอละ